สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนะครับ สำหรับหวยมาเลหลังๆเนี่ย ไม่ไปตัวรองก็ทะโลโถทิมไปเลยครับไม่หลังๆไม่ค่อยเดินครับสำหรับมาเลเนี่ย ยังไง รับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจตามครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ อันไหนเดินเล่นครับ อันไหนไม่เดิน รับชมรับรับรับชมรับฟังอย่างเดียวพอนะครับ เมื่อวานออกอะไรนะเมื่อวานออก สักครู่ครับสักครู่ เก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เออเฮ้อ เมื่อวานนี้หวยลาวสตาร์กับหวยมาเลออกเหมือนกันเลยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสำหรับมาเลวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับวิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับ ท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ เสียงอาจจะแหบนะครับ เขางงตัวเองเหมือนกัน <laughs> หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ครับ หนึ่งหก สองหก หนึ่งหกสองหกแล้วก็สองเจ็ดครับผม มัดเจ็ดเข้าไปครับ สามตัวครับเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองหกเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองสองครับ สำหรับหวยมาเล ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณรู้ผลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม